สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ใส่บาตรยามเช้าเหมือนเดิมกรวดน้ำเสร็จแล้วเหมือนเดิมนะคะ มีเวลามานั่งทักทายเพื่อนๆชาว TikTok ด้วย แล้วก็อยากจะบอกว่าการทำบุญเนี่ยนะคะ เราแค่สะสมไปวันละเล็กวันละน้อยสำหรับคนที่มีเวลานะคะ ที่ใส่บาตรยามเช้าก็ได้ หรือว่าสวดมนต์ภาวนานะคะ เคล็ดลับที่ดีๆ ที่ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองในช่วงทุกช่วงเลยช่วงวิกฤตอะไรพอมีวิกฤตหนักๆชีวิตคนเราต้องเจออะไรที่เราไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะคะ และคนเราไม่มีใครที่รู้ตั้งแต่เกิดต้องศึกษานะคะ ศึกษาและหันไปในทางที่ถูกที่ควรนะคะ ไม่ใช่ว่ายิ่งท้อยิ่งแท้ยิ่งท้อยิ่งแท้ยิ่งไปหนักเลยไปกินเหล้าเมายาชีวิตมีแต่ลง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 นะคะ เราต้องตั้งสตินะคะ ตั้งสติดีๆว่าอันไหนหันไปทางไหนแล้วมันจะดีมันจะสงบนะคะ ทุกคนไม่มีใครไม่ผ่านเรื่องร้ายๆมา แปมก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าอยากให้ทุกคนอดทนและก็พยายามสวดมนต์ภาวนา เวลาเราทำงานเราก็ตั้งจิตได้ แค่พุทโธพุทโธพุทโธก็ได้บุญแล้วนะคะ หรือตามพระเจ้าประคุณพระพุทธจารย์โตนะคะ ท่านได้สอนไว้ว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ แค่นี้นะคะ ก่อนออกจากบ้าน หรือไม่ก็ภาวนาทั้งวันก็ได้ เชื่อไหมคะในครั้งอดีตการท่านพระพุทธจารย์โตนะคะ เวลาออกธุดงค์หรือว่าไปเจอที่แบบป่าดงดิบหรือที่อันตรายเสือสิงห์กระทิงแรดภูตผีปีศาจท่านไม่ได้สวดอะไรเลย ท่านสวดแค่นี้เอง ท่านไม่ได้ใช้อะไรแบบเหมือนพวกโจรเขาคิดกันนะคะ ท่านสวดแค่พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ แค่นี้เองนะคะ มันเป็นกุศลมากๆเลยนะคะ ถ้าเราภาวนาได้ มันอาจจะเห็นผลช้า เพราะมันแล้วแต่ฐานบุญฐานกรรมของแต่ละบุคคลนะคะ แต่ถ้าเราเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ ชีวิตเราก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ถ้ายิ่งไม่ทำก็เริ่มจะไม่มีการสะสม ไม่มีการอะไร ก็จะมีแต่แบบเดิมๆ ชีวิตเดิมๆ พอเราเริ่มปุ๊บ 1 วัน 2 วัน 3 วัน มันไม่เห็นผล บางวัน บางคนทำ 1 วัน 2 วัน 3 วัน รู้สึกว่าชีวิตตัวเองดีขึ้น อันนั้นคือฐานบุญเขาเยอะอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าเขาทำในอดีตการไว้เยอะหรือเปล่า หรือยังไง มันอยู่ที่ฐานบุญฐานกรรมของเรานะคะ ยังไงก็ อยากให้ทุกท่าน คิดดีทำดีพูดดีสิ่งนี้ก็คือได้บุญแล้วนะคะ วันนี้แปมก็ออกมาคุยออกมาพูดแนะนำในสิ่งดีๆนะคะ อยากให้ทุกคนหมดทุกข์จริงๆในช่วงวิกฤตเช่นนี้นะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ ร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุบุญค่ะ